สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างเพิ่มเติมอีก1สูตรนะคะ อาจารย์วางให้ในคลิปนี้ทั้งหมด2สูตรเลยเนาะแล้วเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ในตัวสูตรนะคะเราจะใช้10ล่างนะ บวก100ครั้งที่3แล้วก็บวก3คงที่นะ มีค่าเท่ากับ x บวก2แล้วก็บวก6ตามนี้เลยเนาะ นะ งวดที่ออก90 10ล่างก็คือตรงนี้ออกที่78เอาเลข7 100ครั้งที่3เลข7เหมือนกันแล้วก็3คงที่7กับ7ก็เป็น14 4กับ3เป็น7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15เราได้7 9 5แล้วออก90นะคะ ได้ในแนวทางของเลข9ที่อยู่ในหลัก10นะคะส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะจะเป็นสูตร6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12อันนี้จะบวก3บวก3จะเห็นว่ามีตัวชนที่เป็นเลข9นะคะ ตัวชนก็เข้ามา จะมีงวดนี้งวดเดียวนะคะที่มันไม่ครบ10หน่วยค่ะงวดที่1นี่นะแต่ทั้งสองสูตรนี้ล้วนแต่ยังเดินนะคะเลข9ต่อมา งวดที่2เลย10ล่างนะคะเลข9 100ครั้งที่3เลข5บวก3คงที่9กับ5ก็เป็น14บวก3เป็น7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15ออกมาที่79อันนี้ มาสามารถมาได้ถึง2ตัวนะคะสำหรับสูตรนี้79เลยนะ สูตรที่2ดูด้านหลังนี่ค่ะใช้6บวก3เป็น9บวก3เป็น12จะมีตัวชนที่เป็นเลข9นะคะ ชนแล้วก็อันนี้ชนแล้วเข้านะคะ อันนี้ได้9อันนี้ได้7ก็จะเป็น79แบบนี้เลย ชนแล้วมานะคะ ต่อไปนะงวดที่3 10ล่างนะคะก็เลข7ตัวนี้ยกมาตั้งเลย100ครั้งที่3เลข1แล้วบวก3คงที่ก็เป็น13 10 10เป็น11นะได้1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9ออก17นะคะเข้าที่เลข1 ส่วนสูตรที่2นี้ได้4 7 0นะคะ4บวก3เป็น7บวก7บวก3เป็น10ออกมาที่17อันนี้ไม่มีตัวชนนะคะไม่มีตัวชนก็เข้ามา ไขว้แล้วเข้านะ อันนี้ได้1และนี้ได้7นะคะ จะเริ่มมีครบนะคะ ครบล่างเลย7 9ในจำนวน2สูตรนี้นะนี่ก็ครบเลยนะคะมีงวดนี้งวดเดียวนะที่ไม่ได้นะคะได้เฉพาะหลัก10ต่อไปงวดที่4งวดที่4เรามาดูตรงงวดที่ออก17 10ล่างก็เลข1ตัวนี้ยกมาเลยแล้วก็ร้อยครั้งที่3เลข8บวก3คงที่เป็น9กับ3ก็เป็น12 2บวก2เป็น4บวก6เป็น10ออก6 0นะเข้าเลข0สูตรที่1ส่วนสูตรที่2ก็036เลยนะคะ036ก็ เข้าเลข6นะ06ใช่ไหมแต่ว่าตัวชนมันเลข0นะคะชน0ชนแล้วก็เข้าสำหรับสูตรที่2นี่เข้าถึง2ตัวเพราะฉะนั้น งวดนี้ก็06นะคะก็เข้าเป็น ครบ2ตัวล่างเลยนะคะ ใส่ดาวเป็นดวงที่3ต่อไปงวดที่5มาดูตรงที่ออก60 10ล่างก็เลข6ตัวนี้ยกมาตั้งเลยร้อยครั้งที่3เลข1นะคะแล้วก็บวกกับ3คงที่เป็น9เป็น10เลยนะคะได้0 0บวก2ได้2บวก6เป็น8 0 2 8ออก4 2ได้เลข2นะคะสำหรับสูตรที่1ส่วนสูตรที่2นี่ได้4 3แล้วก็0นะ อันนี้ได้2และอันนี้ได้4นะคะได้4ก็จะเป็นครบ2ตัวเลยนะคะครบ2ตัวล่าง เป็นงวดที่4นะที่ครบส่วนตัวชนที่เป็นเลข0เห็นไหมคะ มันมีชนแล้วเข้าแล้วก็อันนี้ชนแล้วไม่เข้านะคะชนเลข0นะ เนี่ยตัวนี้เลข0แต่ไม่มานะคะ มันจะมาตัวอื่นทั้ง2สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะแต่ชนแล้วไม่เข้านะ ต่อมางวดที่6งวดที่ออก4 2 10ล่างเลข4นะคะ10ล่างเลข4ยกมาเลยร้อยครั้งที่3ก็เลข4บวก3คงที่เป็น8เป็น11ได้1บวก2เป็น3 3บวกกับ6เป็น9ออก3 1นะสูตรนี้ก็เข้า2ตัวเลยเนาะ เข้าถึง2ตัวเลยได้ครบเลยนะคะเฉพาะสูตรเดียวเนี่ย สูตรนี้ก็1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7นะคะก็ได้เลข1ส่วนตัวชนก็คือเลข1อันนี้คือชนแล้วมานะคะมีชนแล้วไม่มางวดเดียวแล้วก็ไม่มีชนก็คือไขว้นะ อันงวดที่6นี่ก็ ครบเลยนะคะ3 1 2สูตรมาครบ ต่อไปเราดูงวดที่7นะ งวดที่7ตรงที่ออก3 1 10ล่างเลข3นี้ยกมาตั้งเลยนะแล้วก็ร้อยครั้งที่3ก็เลข4ตรงนี้ออก4 4 7นะแล้วก็3คงที่3ก็3เป็น6บวก4ก็เป็น10ได้0 0บวก2ได้2บวก6เป็น8ออก8 9นะสูตรนี้ได้เลข8นะ ในแนวทางของหลัก10นะ ส่วนสูตรที่2ได้3 6 9นะก็ได้เลข9อันนี้ก็เหมือนกันนะ028กับ063ไม่มีตัวชนนะไขว้กันเลยถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีนะคะท่านผู้ชมคล้ายๆงวดที่3เนอะไม่ต้องชนนะเราจะได้เลือกเป็น9ชุดแล้วก็หาตัวเด่นมาตัดหรือว่าเอาแต้มมาดึงอย่างนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าครบ2ตัวล่างนะ8กับ9นะมี10มีหน่วยนะตัวเลขทั้งหมด6ตัวก็คือ0 2 8 3 6 9เป็นงวดที่7ที่เรามาลุ้นกันงวดที่8นะคะว่าจะได้ มันปกติที่ทำให้เป็นตัวอย่างนี้8งวดนะคะ7งวดข้างบนเนี้ยมันจะเป็น ครบ6งวดไม่ครบงวดเดียวนะคะไม่ครบงวดหนึ่ง มาที่ตัวชนนะ งวดแรกเลยเนาะอันนี้มาดูงวดที่8งวดที่ออก8 9หลัก10คือเลข8ยกมาตั้งแล้วก็ร้อยครั้งที่3เลข7นะคะคือตัวนี้ เลข7นะคะ มาวางแล้วก็3คงที่ เป็น10เป็น18ได้8บวก2เป็น10 0บวก6ได้6ก็จะเป็นแนวทางของ806นะคะ สูตรนี้มา2ตัวถึง2ครั้งก็คือ1กับ3นี่3 1นี่ <coughs> แล้วก็7 9นะคะนี่มา2ครั้ง มีโอกาสมาได้2ครั้ง2ตัวนะคะ สูตรนี้เลยนะ ถ้ามา2ตัวอาจารย์ก็จะชอบคู่ ถ้าสูตรนี้นะ08นะคะ08ตัวนี้เลยนะคะ ถ้ามันจะเข้า2ตัวนะ ก็08ตัวนี้ แล้วมาดูอีกหนึ่งสูตรที่อาจารย์แนบมาให้ก็คือ2บวก3เป็น5บวก3เป็น8นะ ถ้ามันจะเข้าครบได้อีก1ดาวนะ ถ้ามันจะครบนะเพราะว่าเราดูตัวเลขแล้วก็อาจจะเป็นตัว2 6นี่6กับ2นะ อันนี้0กับ8อันนี้ก็จะได้เลข8ด้วยใช่ไหมเพราะว่าตัวชนเป็นเลข8ชนมันมีโอกาสเข้านะ ชนแล้วเข้าก็ได้นะคะชนแล้วเข้าหรือว่าชนแล้วหลุดแบบตัวนี้ก็มีนะคะชนแล้วไม่มาถ้าชนแล้วไม่มาก็จะเป็น2 6คู่นี้นะที่ได้แต้ม8แต่ถ้ามาแล้วชนแล้วมาขึ้นมานะอาจารย์คิดว่าจะเป็น08นะคะ0กับ8แล้วอันนี้ก็ได้2ตัวเพราะว่ามันเคยได้2ตัวมาหลายงวดอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมา2ตัวได้นะคะแต่ถ้าเราดู58หรือว่า25 28นี่มันไม่ได้แต้มนะคะ แบบนี้เลยเนาะ เราก็จะรอผลอยู่นะคะ ก็มีตัวเลขอยู่2ชุดนะคะที่ พอจะชอบนะคะ ชอบก็คือ26กับ08นะ26ก็ได้แล้วก็62นะคะ62ก็ได้อยู่นะคะเพราะว่ามีบางสูตรที่หลัก10เป็นเลข6สูตรแบบ3ตัวนะเป็น9ชุดตรงนะมีเลข6เป็น62ก็มีหรือว่าจะเป็นชุดมาตรฐานเลยหรือว่าบางชุด แบบ9ชุดตรงที่เป็น26ก็มีนะคะ08ก็ได้นะคะหลักหน่วยบางสูตรนะที่อาจารย์ทำแล้วอาจจะไม่ได้สอนให้ FC ก็มีชุด คู่08อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ทางฝั่งนี้มันจะไม่มีใช่ไหม2ชุดนี้จะไม่มี3กับ5นะแล้ว5ก็เป็นจระเข้ฟาดหางด้วยนะคะ คู่นี้ก็น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะคะท่านผู้ชมนะ จะเป็นอย่างที่เราคิดไหมถ้าเลข8มานะตัวชนแล้วมา8ฝั่งนี้ เราฝั่งนี้ก็จะไม่หลุดมีเลข8แล้วถ้ามันมาทั้งหมดครบแบบ10หน่วยแบบนี้นะคะเพราะมัน10หน่วยมาทั้งหมดแทบทุกงวดเลยยกเว้นงวดแรกนะติดดาวทุกดวงเลยนะ ก็ตามนี้เลยนะก็คือ2กับ6นี่แล้วก็8กับ0นี่นะ0 8ฝั่งนี้0ฝั่งนี้8แล้วอันนี้ก็มา2ตัวอันนี้8ก็อาจจะมานะก็คือ2ชุดนี้นะสำหรับงวดนี้ สวยทั้ง2ชุดนะคะท่านผู้ชม ทั้ง26แล้วก็08นี่เลยนะ ตามนี้ ถ้าเป็นสูตรนี้นะถ้ามันเดิน เราก็เรียนรู้หลากหลายสูตรนะคะท่านผู้ชมแล้วเราก็ลองมาพิจารณาดูนะคะว่าตัวไหนที่เราเห็น เยอะๆแล้วก็ซ้ำๆนะ สูตรมีโอกาสเดินต่อหรือไม่นะ เราก็ต้องเชียร์ให้มันเดินนะคะเพราะมันไปสัมพันธ์กับหลัก10ล่าง กับหลักหน่วยล่างนะคะที่เราทำมาได้เยอะๆหลากหลายสูตรนะคะก็จะเป็นตัวที่เป็น2662หรือว่าอาจจะเป็นตัว08อย่างที่อาจารย์บอกก็เป็นได้นะคะเพราะว่าแต้มมันก็ได้อยู่นะ แต้ม ชนทั้งหมด3สูตรนะท่านผู้ชมแต้มเก่าทั้งหมดเลยนะมันจะได้เป็นแต้ม8เนาะ อันนี้ก็คือแต้ม8นี่ก็แต้ม8เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ได้แต้มชนที่เป็นแต้ม8ถ้าเผื่อใครไม่ได้ดูทุกคลิป ถ้ามีเวลาตรงนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้นะแต้มนะคะ แต้มล่าง มีทั้งหมด3สูตรอันนี้สูตร ที่3สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะ สูตรที่1 7 8 9 3 4 2 7 8 9 3 4 2อันนี้ระยะยาวนะ23งวดนะคะ2 2 3 4 1 8 6 2 3 4 1 8 6นะ สูตรที่3 5 8 9 0 1 6อันนี้จะชนนะคะ เลข7ไม่มีนะเลข8เนี่ยจะมี3สูตรเลยนะ เลข8เลข9ไม่มีนะคะเลข3มี2สูตรเลข4ไม่มีนะเลข2ไม่มีนะ เนี่ยค่ะเราไล่ไปแล้วมันก็จะ ตัวชนเด่นเด่นเลยก็คือแต้ม8นะคะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วเราก็ดูอันไหนอันไหนบวกกันได้8ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ถ้าหันมาที่อย่าง5 3 5 8ก็13อะไร6 2ก็ได้8นะ6 5ก็เป็น11 6 8ก็เป็น14มันไม่ได้แต้มนะคะ นี่ก็อาจารย์จะใส่สีให้ที่เป็นตัวเด่นๆนะคะแต้ม8ตรงนี้เลย2ชุดนี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะ แล้วก็จระเข้ก็ตัวนี้หมายากนะ ถ้าเป็นคู่3 5ฝั่งนี้ก็ไม่มีเลข3นะ ฝั่งนี้มีเลข5ฝั่งนี้ก็ไม่มีเลข3เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่แค่2ชุดเนี่ย26กับ08นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ ฝากไว้ให้พิจารณานะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปโค้งสุดท้ายล่างด้วยกันเนาะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ